สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องพ้องปายจ้าสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าเนาะจ้ากับครัวบ้านนาอาหารอร่อย ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อยด้วยนะคะ มื้อนี้คุณแม่ก็จะพาพี่น้องมาหมกหมูค่ะ ใส่ผักรวมพี่น้องแซ่บๆนัวๆเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งส่วนผสมเนาะค่ะ ว่ามีหยังแหน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันแรกนี่ค่ะ ก็จะเป็นเนื้อหมูค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ รสดี มีเกลือ น้ำปลาร้าต้มสุกพี่น้อง อันนี้ก็จะมีหอมแดง กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้เนาะพี่น้อง ตำพอหยาบๆค่ะพี่น้อง นี่เนาะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นผักเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักอิหยังก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ใส่เป็นผักชีลาว ต้นหอม แล้วก็ผักกาดขาวค่ะ มื้อนี้บ่มีผักอีตู่พี่น้อง ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้พี่น้อง แล้วแต่สะดวกเนาะ ส่วนผสมก็ครบแล้ว ต่อไปเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้คุณแม่ก็จะใส่เครื่องแกงที่ตำเนาะค่ะ ใส่ลงไปในอ่างผสมเนาะพี่น้อง ต่อไปก็จะใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ มื้อนี้ใส่เป็นเนื้อสันคอพี่น้อง จะมีติดมันพร้อม เวลาเอาไปหมกก็จะได้แซ่บๆนัวๆเนาะ เป็นเนื้อสันคอพี่น้อง ต่อไปใส่รสดีเนาะ ใส่รสดีลงไปจ้า ใส่เกลือลงไป ต่อไปเราก็จะเพิ่มความนัว เพิ่มความอร่อยด้วยน้ำปลาร้าเนาะพี่น้อง ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าถ้าใส่ลงไปก็จะเฮ็ดให้หมกของเรานี่คือแซ่บแล้วก็นัวเนาะพี่น้องเนาะ คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเนาะพี่น้อง ค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเนาะ ต่อไปก็สิใส่ผักลงไปจ้า ใส่ต้นหอมเนาะ ผักชีลาวเนาะ ผักกาดค่ะ ผักชีลาวนี่ก็สิดับกลิ่นคาวได้ดีจ้ะพี่น้อง เอาใส่หมกก็ได้ ใส่แกงก็แซ่บค่ะ แล้วแต่ความมักของคนเนาะจ้ะ จากนั้นคุณแม่ก็จะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็คลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเนาะ ต่อไปคุณแม่ก็จะเตรียมไปห่อจ้ะ ห่อใส่ใบตองเนาะ ใบตองเราก็จะเอาไปตากแดดให้นิ่มก่อนพี่น้อง เวลาเอาไปห่อจะได้บ่แตกเนาะ นี่ค่ะ คุณแม่ก็จะตักใส่ใบตองค่ะ เฮ็ดห่อใหญ่ห่อน้อยก็แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปก็จะห่อเนาะพี่น้อง เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวห่อไปเรื่อยๆจนเสร็จเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งหม้อให้เดือดค่ะ พอหม้อเดือดเสร็จแล้วเราก็เอาห่อหมกลงไปนึ่งนะคะ ได้7ห่อค่ะ ได้7หมกค่ะ นี่ค่ะ ก็ใช้เวลานึ่งอยู่ที่ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เขาสุกค่ะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวไปแกะเบิ่งกันเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับหมกหมูค่ะ ใส่ผักรวมเนาะพี่น้อง แซ่บๆนัวๆค่ะ พี่น้องก็ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งนะจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของครัวบ้านนาอาหารอร่อย ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ